พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าบุคคลแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็สามารถให้ทานแก่บุคคลอื่นได้ด้วยทานห้าประการดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งใบหน้าเป็นทาน สามารถให้รอยยิ้มให้ความสดใสได้ครับ ข้อที่สองวาจาเป็นทาน ให้กำลังใจชื่นชมปลอบประโลมผู้อื่นเมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากครับ ข้อสามจิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและจริงใจครับ ข้อสี่ดวงตาเป็นทาน ใช้แววตาแห่งความหวังดี โอบอ้อมอารีให้กับผู้อื่นครับ และข้อห้ากายเป็นทาน สามารถช่วยเหลือผู้อื่น อย่าได้ตระหนี่ในการส่งต่อให้ผู้อื่น หากทำได้เช่นนี้ประโยชน์จะเพิ่มพูนครับ สิ่งใดเดือดร้อนเขาสบายเราอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเราสบายเขาอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเขาเดือดร้อนเราอย่าทำ สิ่งใดไม่เดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเราจงคิดและจงทำ งดเว้นจากการเบียดเบียนทั้งกายวาจาใจ ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ การนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องของเขา การให้อภัยเป็นเรื่องของเรา การชอบพูดถึงความดีของเขา คือความดีของเรา การชอบพูดถึงความไม่ดีของเขา คือความไม่ดีของเราครับ